สวัสดีจ้า วันนี้ก็พามาหลัง บ้านนะคะสวนผักพอเพียงอีกแล้วนะคะวันนี้ พอดีบังเอิญเดินมานะคะเจอต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยที่ ปลูกไว้ตรงนี้สองกอนะคะพอเดินมาปุ๊บอ้าวสะดุดตามีต้นกล้วยต้นหนึ่งนะคะเห็นไหมคะต้นนี้นะคะ มันเอียงนะอันนี้ต้นนี้มันตรงนะคะต้นนี้มันตรง แต่ต้นนี้เห็นไหมคะมันเอียง ต้นนี้มันเอียงนะคะมันเอียงเหมือนจะล้มนะคะทุกคนดูไหมคะ มันเอียงเหมือนจะล้มนะคะต้นกล้วยต้นนี้ ทีนี้ พ่อแม่เคยบอกไว้ว่า ถ้าต้นกล้วยมันเอียงเหมือนจะล้มนะคะให้เรา ไปหาไม้มาค้ำไว้เพราะว่าบางทีเราอาจจะตอนเราปลูกอะค่ะเราอาจจะ ขุดดินไม่ลึก ทีนี้หน่อกล้วยมันขึ้นมาแล้วทำให้ต้นมันไม่แข็งแรงแล้วมันก็ จะเอ็นแล้วก็ล้มได้นะคะเดี๋ยวไปหาไม้มา ค้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเดินหาไม้ก่อนนะคะ ตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวไปหาแถวแถวทางนั้นกันค่ะ ได้มาแล้วแต่มันน่าจะเล็กไปนะคะเดี๋ยวลองค้ำดูนะคะ ไม่ได้ค่ะมันน่าจะเล็กไปและไม่แข็งแรงนะคะเดี๋ยวจะเดินไปหาดูฝั่งนู้นอีกว่ามีไหมเพราะว่า เคยตัดต้นไม้ไว้แล้วก็เอาไว้ข้างๆรั้วนะคะเดี๋ยวเดินไปหาอีกสัก อันนะคะเพราะอันนี้มันเล็กไป มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะ คราวนี้ใหญ่พอแล้วค่ะสูงกว่า ฟ้าใหม่อีกนะคะเห็นไหมคะใหญ่พอหรือยังน่าจะใหญ่พอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปค้ำต้นกล้วยกันนะคะมันจะได้ ไม่ล้มนะคะแล้วก็เราก็จะได้กิน หน่วยกล้วยสวยๆอร่อยๆนะคะ ในอนาคตนะคะเราก็ ทำตามโบราณบอกไว้มันก็ไม่เสียหายใช่ไหมคะทุกคนไปค่ะไปค้ำต้นกล้วยกัน ดูนะคะต้นกล้วยมัน จะล้มนะคะต้นนี้นะคะเห็นไหมคะ มันจะล้มนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะไปค้ำนะคะ ค้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ค้ำเรียบร้อยแล้ว ดูแข็งแรงไหมคะทุกคน ค้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไม้ใหญ่นะคะ ท่าทางจะแข็งแรงนะคะ ก็ชาวสวนตัวน้อยๆ อย่างฟ้าใหม่ชาแนลก็ทำตามโบราณบอกไว้นะคะ เราคนรุ่นใหม่ เราก็ไม่ลืมที่จะคิดถึงคำโบราณที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนเอาไว้ว่า เวลากล้วยมันจะล้มนะคะ ให้เอาไม้มาค้ำไว้ มันจะได้ไม่ล้ม เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วมันสามารถที่จะออกลูกออกผลให้เรากินได้นะคะ เราก็ทำตามโบราณท่านสอนสั่งไว้ไม่เสียหลายนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีสาระนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย